พวกเราทุกคนกำลังจะได้ต้อนรับสิริมงคลต้อนรับ นะครับหลังจากเทศกาลเข้าพรรษาผ่านพ้นไป ใน3 เดือนที่พระสุปฏิปันโนท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนวันนี้เป็นเนื้อนาบุญทำบุญกับพระสุปฏิปันโนวันนี้จะได้ถึงแก่นพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับและบรรยากาศที่ทุกท่านกำลังเห็นในบันไดสวรรค์วันนี้ครับ นั่นคือเส้นทางตามรอยพุทธประวัติเมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จโปรดพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับย้อนไปเมื่อในครั้งพุทธกาลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทวโลกถึงเมืองสังกัสสนครในการที่เสด็จลงจากเทวโลกมีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลกเมื่อทรงแลดูข้างล่างสถานที่แห่งนั้นก็มีเนินอันเดียวกันถึงอเวจีมหานรกทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียงจักรวาลหลายแสนก็มีเนินอันเดียวกันเทวดาเห็นมนุษย์มนุษย์เองก็เห็นเทวดา นะครับอเวจีนรกก็เปิดในสามภพภูมิในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จมาในครานั้นได้เปล่งฉับพลันรังสีเพื่อแสดงถึงบุญญาบารมีพระมหากรุณาธิคุณของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วด้วยสัจธรรมแห่งบรมศาสดาครับ และภาพที่ทุกท่านกำลังเห็นปรากฏต่อสายตาและหัวใจของทุกท่านวันนี้เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราชาวอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น กำลังจะสานรอยทางธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินก้าวนำไว้ใน 2,563 ปีก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะขบวนของพระอินทร์และพระพรหมสำหรับพระอินทร์นั้นนะคะในปีนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการเทิดไทยอภิแสงปัญญาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแต้ พระพรหมได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการวิทมนพงษ์เพียรภาพผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดเชียงดีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4ติดตามมาด้วยขบวนนางฟ้านางสวรรค์ขบวนเทวดาที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักยิ่งทุกท่านในวันนี้ที่เราได้มีเนื้อนาบุญต่อกันได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ในการทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะของอำเภออุบลรัตน์